สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู วิธีการติดตั้งปั๊มน้ำฮิตาชินะครับ ก็คือ กำลังอยู่ที่ ร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้เองในสติกเกอร์ที่แปะมานะครับ ก็คือดูด น้ำความลึกได้ที่ปกติก็คือ ลึกเจ็ดเมตรนะครับ แล้วก็ส่งสูงได้ที่ประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูรายละเอียดนะครับในการติดตั้ง แล้วก็มาดูว่าจะ ดูดน้ำขึ้นหรือไม่ หรือว่าขึ้นแล้วความแรงน้ำประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ครับ ตัวนี้ก็คือตำแหน่งที่เราจะ ติดตั้งนะครับ แทน ปั๊มน้ำตัวเก่านะครับ ที่เสื่อมสภาพก็คือไหลไม่เต็มท่อนะครับ ความแรง พูดง่ายๆก็คือ แทบจะ ไม่ไหลเลยนะครับ ก็เลยต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ ตัว ท่อที่ลงในบ่อนะครับ ก็คือลึก ระยะน้ำตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับ ก็เลย ลงท่อไปสองท่อนก็คือแปดเมตรนะครับ โอเค ทีนี้ทำการถอดตัวเก่าออกแล้วนะครับ ก็ มาเริ่มในการติดตั้งกันเลยนะครับ ตัวนี้เองผมก็ไม่ได้ทำการยึดติดกับ อะไรที่ถาวรนะครับ ก็คือเอา อิฐบล็อกสองก้อนนะครับ มาวางเป็นฐานนะครับ ก็ลองดูว่าตอนปั๊มน้ำทำงานแล้วจะ ขยับหรือไม่นะครับ แต่ที่คิดก็คือคิดว่าน้ำหนักในตัว ถังแล้วก็น้ำนะครับ ก็น่าจะกด ไว้นะครับ ไม่น่าจะขยับนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ต้องทำการใช้เทปพันเกลียว พันตัว ข้อต่อนะครับ ที่เป็นตัว ตัวเกลียว นอกนะครับ เพื่อประกอบเข้ากับตัว ปั๊มน้ำนะครับ ตาม คลิปที่เห็นอยู่ในขณะนี้เลยนะครับ ก็ หมุนเข้าไปแล้วก็เอาคีม ถ้าไม่มีคอม้าก็ใช้คีมล็อกก็ได้นะครับ จับช่วยนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ โอเค ตาม คลิปที่เห็นเลยนะครับ ก็ คีมไม่ต้องล็อกแน่นนะครับ ก็คือพอตึงๆมือนะครับ เพราะว่าตัว พี วี ซี นั้นเขาขันง่ายอยู่แล้วนะครับ โอเค เอาให้ตึงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรั่วมันซึมแล้วนี่ก็คือ งานยาวเลยนะครับ ต้องรื้อใหม่อีกนะครับ ต้องให้ ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เรียบร้อยก็ ทำการวัด ขนาดท่อที่ ต่อเข้ากับฝั่งที่เป็น น้ำเข้าหรือว่าฝั่งที่ดูดน้ำนะครับ ก็ ทากาวไว้ทั่วนะครับ แล้วก็ ทำการ ประกอบเข้าเลยนะครับ จริงๆตัวนี้เองก็ ควรเป็นงอเก้าสิบแล้วเข้ามาเลยครับ แต่เผอิญว่า ข้อต่อไม่มีนะครับ ก็ร้านอยู่ไกลนะครับ ก็เลย มันเหลือต่อตรงก็เลยใช้ ต่อตรงต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคฝั่งด้านที่ดูดน้ำเข้านะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ตามภาพที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านที่เป็นน้ำออกนะครับ กันเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ด้านที่เป็นน้ำออกนะครับ ควรติด บอลวาล์วไว้นะครับ เพราะว่าในกรณีที่ ตัวปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลานะครับ ไม่ตัดก็ เราก็สามารถมาปิดบอลวาล์วดูนะครับ เพื่อ เช็คดูว่าปั๊มหยุดทำงานหรือไม่ ถ้าหยุดก็ถือว่าปั๊มปกตินะครับ ทีนี้ถ้าปั๊มปกติก็แปลว่าระบบ ท่อน้ำในบ้านเรานะครับ บางจุดมีปัญหานะครับ อาจจะหลุดหรือว่ารั่วซึมนะครับ เราก็จะสามารถทำการ หาปัญหาหรือว่าแก้ไขได้ถูกจุดนะครับ โอเค ขั้นตอนในการ ติดตั้งก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ทำการกรอกน้ำลงในตัวปั๊มน้ำให้เต็มนะครับ ก็ถ้าไม่มีกรวยครับก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดพวกขวดพวกอะไรก็ได้นะครับกรอกเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปโดนตัว pressure switch หรือว่าสายไฟนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ทำการทดลองดู โอเค พร้อมแล้วมาดูกันนะครับ
มาทดลองดูนะครับ ไหลแรงทีเดียวเลยครับ
ก็โอเคน้ำก็ออกแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลอง ต่อเข้าระบบ ในบ้านดูนะครับ
ตกน้ำนะครับความแรงก็
ทีนี้ก็มาเปิดตามก๊อกดูโอ้น้ำก็ถือว่า
ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ไหลแรงอยู่นะครับ ก๊อกตัวถัดมานะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ